ได้เวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับ เมื่อกี้นี้เราคุยกับกันเป็นคนเดียวแล้ว คุยกับกันคนเดียวไม่สะใจครับ มันไม่ค่อยกระชุ่มกระชวยใจเท่าไหร่เราก็เลยแบบว่าบอกกันให้ชวนเพื่อนมานะครับเพราะว่ากำลังจะมี Concert เดอะสตาร์ใช่ไหม5 6 7 8 The Star in Concert เราเลยชวนมาหมดทุกรุ่นเลยนะครับต้อนรับแก๊งเดอะสตาร์ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
หาเช้าโชว์ค่ำนะครับ
ครับ
โอ้นี่มาตั้งแต่รุ่นที่ 5 ยันรุ่นล่าสุดเลยนะฮะไหนใครแก่สุดครับรุ่นที่ 5 มีใครมาบ้างฮะ
พี่รุ่นห้าครับเป็นตัวแทน
โอ้โห เป็นตัวแทน
เรียกว่าวุฒิภาวะดีกว่าครับผม
เรียกไม่ได้ว่า
อยู่ในวงการมานานกว่าแค่นั้นเองครับ
ไม่ได้แก่
ไม่ได้แก่ไม่ได้แก่
แค่หน้าไปก่อนอายุเท่านั้นเอง
เดี๋ยวกัน
เฮ้ยแซวเล่น
หน้าคุณหน้าผมไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลยนะ
อะไรนะเออจริงด้วย
เออ
ว่างๆเดี๋ยวไปทำหน้ากัน
ชวนด้วยนะ
นะฮะอันนี้รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่นะครับถัดัมาเดอะสตาร์6มีใครบ้าง
คร บ
ครับผมมีผมครับ
มี
ผมครับ
แล้วก็มีกัน
นี่เลยนะครับกันกับ Tono นะฮะถัดมาเดอะสตาร์ 7เดอะสตาร์
7
ค่ะ
7มาคนเดียวเลยเหรอนี่ไม่มีใครรักเลยเหรอลูก
วันนี้มาคนเดียวใช่ค่ะ ถูกทอดทิ้งมาก
เหงาไหม
รุ่นเรานี่มีใครบ้างเนี่ยเดอะสตาร์ 7เนี่ย
รุ่นโน้นก็มีพี่ตุ้มตามนะคะ
แอม
ที่เคยเป็นดาราตอนเด็กๆอะค่ะ
ไม่ใช่นะคนละตุ้มตาม
ไม่ใช่ โอ้ย
นั้นตุ้มตามอ้วน
สับสน โอ้โห
อันนี้ตุ้มตามหล่ออันนี้เป็นตัวแทนจากเดอะสตาร์7นะฮะที่จะมา พูดถึง Concert กันแล้วก็3คนล่าสุดจากเดอะสตาร์8 นะฮะ
Yes sir ครับผม
มีแกงส้มมีพี่ฮั่นมีพี่ Can นะครับอยู่กับรุ่นพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยมีแบบพี่ๆแนะนำอะไรดีๆบ้างไหมแกงส้มมีไหม
มีครับ
ใครแนะนำ
รุ่นพี่จะให้คำแนะนำดีๆตลอดครับอย่างเช่นพี่กันนี้ครับ
เช่น พี่กันแนะนำอะไร
เขาจะให้คำแนะนำตลอดอย่างแบบว่าบางทีเราจะได้เรื่องมุกจากเขาเยอะอย่างพี่โน่พี่กันเขาจะเป็นคนที่มุกเยอะเราก็จะแบบว่าขโมยเขามาเยอะอะไรอย่างนี้
ครับ ถามว่าฮาไหม
มันอยู่ที่คนเล่นครับ มันอยู่ที่คนเล่นครับ
โต
เรียกว่าฆ่าเวลาได้ค่ะ
โน่เล่นเป็นไง
อันนี้ไม่เล่นก็ฮาแล้วครับดูหน้า
ไม่ก็หา
นี่นั่งอยู่ใกล้ๆด้วยนะฮะแล้วพี่กันอ่ะ
จริงๆ จริงใช่ครับ พี่กันนี่เขาตลกอยู่แล้วครับตลกตลอดเวลาอยู่แล้วครับแต่ว่าเขาตลกตลอดเวลาเลยเบบี้
ตลกยังไงวะ
นั่นไง
พี่กันเป็นคนตลกมากนะพี่กันขอสักมุกได้ไหมคะ
ขายของ
ใช่ครับพี่
ทุกคนเตรียมหานะคะ
ใช่
ครับผม
รับรองว่าหามาก
ขำแน่นอนมุก
กดดันกันตรงนี้แล้วนะฮะ
พี่เขาก็จะเป็นคนที่เก่งเรื่องของสุภาษิตคำไทยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
หมายถึงว่าให้พูดถึงสุภาษิตคำ
ครับผม ก็คือถ้าผมพูดหัวสุภาษิตอะไรมาเขาจะต่อได้ถูกต้องหมด
ถูกต้อง
ไม่น่าเชื่อ
เป๊ะ
ถูกต้อง
ขอลองได้ไหมครับนี่คือความสนิทสนมนะฮะของแก๊งเดอะสตาร์นะครับ
ทุกกระบวนความ
Tono ครับ
จัดไปครับพี่
ดังสุภาษิตที่ว่า
คางคก
ขึ้นวอ
โอ้โห
เออ
ใช้ได้
ต่อ
ต่อฮะ
รักวัวให้ผูก
รักลูกพาไปซื้อขนมกิน
สินะ
เดี๋ยวก่อน
ถามถึงความประทับใจของรุ่นพี่ที่มีกับรุ่นน้องหน่อยดีกว่าถามพี่
ครับ
Dew
คือผมชอบน้องๆแต่ละคนคือเขามีความสามารถกันจริงๆนะทุกคนเนี่ย
อย่างที่นั่งอยู่เนี้ยดิวปลาบปลื้มใครชอบใครเป็นพิเศษ
ใช่ทุกคนมา อ๋อถ้าตอนผมเชียร์เนี่ยตอนปี7ผมเชียร์น้อง Note
ทำไมถึงเชียร์ Note นะครับ
จริงๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าเด็กคนนี้ ดูมีของอ่ะดูมีพรสวรรค์แล้วก็ดูมีความเป็นตัวของตัวเองสูง
ครับ นี่
รุ่น6นี่ก็คือผมชอบทั้งสองคนทั้งกันทั้ง Tono เลย
ฮะข้ามมาเดอะสตาร์7บ้าง
คะ
น้อง Note ครับ3คนที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยที่มาจากแบบล่าสุดซีซั่นล่าสุดเนี่ยมีแอบเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมครับ
ฮะ
โอ้โหมี
ไม่เชียร์ทุกคนค่ะ ทุกคนมีความสามารถแตกต่างกัน
ครับ
ครับ
ในแต่ละรูปแบบนะคะทุกคนมีความเห็นพี่
อ่าฮะ
เมื่อยคอมาก
แกงส้ม ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแรป
ครับ
ทั้ง sound engineer ก็ได้เจ๋งมาก
อืม ใช่ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็แต่งเพลงก็ได้ด้วยค่ะ
เต้นเต้นเก่งๆอย่างฮั่นไม่ชอบเหรอ
ไม่อย่างพี่ฮั่นก็จะพูดถึงเนี่ยค่ะ
อ๋อเต้นอย่างเดียวเลย
พี่ฮั่น ก็เต้นได้แข็งแรงมาก
ไม่ใช่
ครับ
ที่สำคัญ
นะคะ
ผม
เวลาเต้นแล้วมีเสน่ห์ด้วย
ใช่ เป็นคนที่เต้นแล้วก็ร้องเสียงไม่ตก
อืม
เก่งมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ entertain คนดีมากๆ
มาข้ามกันที่มาคู่นี้บ้างดีกว่านะครับ Tono กับกันฮะมีอะไรอยากเมาส์ใครที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ไหมครับหรือจะเมาส์กันหรือกันจะเมาส์ Tono หรือเมาส์ใครก็ได้
ก็คือ เอาอะไรครับเอาไงดี
เอาผมให้พี่พูดถึงโดม
นะ
ผมชอบน้องโดมมาก
เออใช่
แต่ว่าอยากให้พี่โน่พูดถึงน้องโดมครับ
ขอเมาส์เอา
น้องโดมสุดยอดมากก็คือผมเป็นคนที่ปลื้ม
ยังไงฮะ ถ้าเกิดว่าเมาส์โดมไม่ได้นะฮะปรึกษาทางทนายด้านข้างได้นะครับรู้สึกว่าจะมี
ได้
โอ้สบายเขา
ข้อมูลคุณโดมเยอะ
เฮ้ยคนนี้เขา
ครับไม่คือว่าผมเป็นคนที่ชื่นชอบพรสวรรค์ของเขา
เป๊ะมากครับ
ครับ
ครับ
นะครับคือเขาได้ทำตามในสิ่งที่เขารักในสิ่งที่เขาฝันคือเขาชอบร้องเพลงนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราได้ร่วมงานเขาแล้วเราได้เห็นเวลาที่เด็กที่มีความฝันได้ทำอะไร
ใช่ครับพี่
ครับ
ตามฝันตัวเองแล้วมันก็มีความสุขนะครับอย่างเช่นเวลาโดมเห็น ของกินที่มันน่ากินหรืออร่อยเขาได้ทำตามความฝันของเขา
เขาจะเป็นนักร้องไม่ได้เป็นนักกิน
นี่ อันนี้ผมหยอกเล่น
เฮ้ย ไม่ใช่เขาไม่ใช่เชฟหมี
โอ้โหคือชอบครับเป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะแล้วก็จริงๆผมติดตามน้องเดอะสตาร์8กันทุกคนนะ
ครับผม
ถ้าพี่เป็นโดมปุ๊บอ่ะนั่ง
ครับไม่ว่า
5 4 3 2ถ้าพี่โดมเจอพี่
อยู่นี้
Tono พี่โดมทำอะไรครับ1 5 4 3 2ไป
เอาไป
สมมติโดมมา
สวัสดีครับพี่ Tono ครับ ผมโดมครับผมสู้ครับพี่
เพลงมาเพลงมาเพลงมาคือดาวดวงนั้น
พอครับผม
น้องเขาว่านับถือไงรุ่นพี่อะไรอย่างงี้
ครับเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน
ครับ
ครับผมก็คือชอบชื่นชอบเขาจริงๆไม่ได้ชอบเฉพาะโดม
แต่ ฮะ
ชอบหมดเลยครับในเดอะสตาร์8ครับ
ชอบทุกคนเลย
เพราะว่าแนวเพลง R&B นี่ฟังก็ไม่เบื่อ
นี
นะครับเป็นส่ไตล์ของแกงส้มผมภูมิใจมากที่มีรุ่นน้องอย่างเขานะครับหรือไม่ก็จะเป็นแนวเต้นที่ผมก็ชอบเหมือนกันคือผมเป็นแนวแดนซ์เหมือนกันเป็นแนวแดนซ์เหมือนกันกับฮั่น
ฮะ อ่าฮะ ครับผม แนวแดนนะฮะ
ครับถ้าเกิดว่าใน Concert เป็นไปได้ผมอยากจะไปบิดกับเขา
แต่ โอ้โห
บิดใน Concert
แต่เท่าที่ฟังเพลงที่ Tono เคยปล่อยออกมานี่เศร้าทุกเพลงเลยนะครับ
ครับ
ตามชีวิตครับตามชีวิต
ครับ
ล่าสุดนี่เต้นคู่กับพี่ฮั่นนะครับ
ครับผม
ฮะเป็นไงฮะ
เขาเรียกว่าท่าบีบอยแต่ว่าพี่โน่เต้นเป็นท่าคุกขี้โคลนครับผม
คุกกี้โกน
นั่นหมาย
สินะ
ครับก็คือ
ถึงหมูใช่ไหมหมายถึงหมู
ครับนี่แหละครับคือผมชอบเดอะสตาร์แต่ยัง Can นี่ก็เพลงชักแม่น้ำทั้งห้านี่
ไม่ใช่
เพลงที่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เพลงเขาชื่อเพลงอะไรนะ
เหตุผลหรือข้ออ้างครับ
เอ้ย
ชักแม่น้ำอะไรเรา
ยกพี่ยก
แล้วมันร้องว่ายังไง ถ้าเธอแค่จะจบแล้วยกแม่น้ำทั้งห้า
อ๋อนี่ก็ไปเปลี่ยนชื่อเพลงให้เขา
ผมอยากจะเล่นมุกให้กับคนได้จำกับเพลงของเขาครับ
ท่อนจำ
อ๋อ
ผม
ครับพี่ครับขอบคุณครับ
ก็คือชอบหมดอย่าง
นะฮะ
Dew นี่เป็นแฟนของเขาเลย
จริงเหรอฮะ
ตอนเขาทำ dreadlock นี่ชอบเขามาก
ขอบคุณครับ
ชอบมากชอบเพราะถักเดดล็อก
ครับผม เพราะดูสกปรก
ทำไมล่ะ
นี่มันดี
เดี๋ยวก่อนมันเป็นคำชม
ขอบคุณมือกลองที่ให้จังหวะที่ดีครับผม
ครับผมเบรกนี้ครับผู้ชมครับเราได้ละลายพฤติกรรมนะครับของเดอะสตาร์รุ่นพี่รุ่นน้องนะฮะรวมๆกันนะครับแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะให้เขาพูดถึงนะครับ Concert 5 6 7 8 The Star in Concert กันแล้วนะครับ Tono เดี๋ยวคุณได้ขายของแน่นอนนะฮะส่วนตอนนี้ครับเราเบรกแป๊บหนึ่งแล้วก็เบรกหน้าห้ามพลาดแน่นอนนอกจาก Concert แล้วหนึ่งในเดอะสตาร์8เขาจะมีโชว์พิเศษมาฝากกันได้หาเช้าโชว์ค่ำ
เย้
เข้าสู่เบรกสุดท้ายครับในหาเช้าโชว์ค่ำครับคุณผู้ชมครับและเบรกสุดท้ายนี้เราจะได้พูดถึง Concert กันแล้วเนาะดีไหมดีไหม Tono Concert มีชื่อว่าอะไร
5 6 7 8 Star Concert ครับ
5 6 7 8 The Star in Concert
The Star in Concert นั่นเองนะครับถามถึงความพิเศษนะฮะของการรวมรุ่นตั้งแต่รุ่นที่ 5 จนถึงรุ่นล่าสุดหน่อยดีกว่าว่ามันมีความพิเศษอะไรบ้างครับใน Concert 5 6 7 8 The Star in Concert ครับ
พี่ Dew ครับผมว่าแฟนคลับทุกคนที่อยากจะเห็นศิลปินที่คุณรักขึ้น Concert ใหญ่ๆ ครั้งนี้ได้เห็นแน่นอนและได้เห็นการรวมตัวกันระหว่างคนมีความสามารถทั้ง 4 รุ่น
ครับ
แต่รุ่นหน้าถึงรุ่น 8 แล้วก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนเต็มที่กับ Concert นี้มากแน่นอน
นี่ในฐานะที่เป็นรุ่นใหญ่เลยนะครับจากเดอะสตาร์5กดดันไหมเจอแบบรุ่นน้องๆลงมาอย่างเงี้ย
คือไม่หรอกครับผมว่าน่าจะเป็นการที่การเล่น Concert point ของมันคืออะไรมันคือการสร้างความสุขให้คน
นี่
ใช่ครับแล้วทุกคนเนี่ยถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะมาสร้างความสุขให้คน เรื่องกดดันมันก็คงจะไม่น่าจะเกิดขึ้นได้น่าจะเป็นอยากทำให้ดีให้คนเขามีความสุขกับเรามากที่สุดดีกว่า
นี่นะครับนี่เป็นความรู้สึกของรุ่นใหญ่นะฮะมาถามคุณ Tono หน่อยดีกว่าครับว่าใน Concert ครั้งนี้ Concert ชื่ออะไรนะครับ Tono ครับ
5 6 7 8 The Star in Concert
เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วบ้างครับ Tono ครับ
ประชุม
ก็มีการนัดประชุมกัน
ฮะ
แล้วก็เป็นโต๊ะกลมเลย แล้วก็เรียกมาคุยกันแล้วก็สั่งโอเลี้ยงกัน
ครับผม
ก็วางไว้ข้างหน้าแล้วก็
จะไปต้องกินโอเลี้ยงด้วยครับ
เอาเวลาเครียดไง
ชาดำเย็นได้ไหม
คอแห้งเวลาปรึกษา
ชาดำเย็น
ได้ก็แล้วแต่ Dew จะสั่งแล้วกัน Dew จะสั่งนมเย็นก็ได้ใส่นมเยอะๆก็ไม่มีใครว่าคือคุยปรึกษากันว่าเราจะเอาอะไรไปเล่นให้กับคนดูเขามีความสุขครับการพูดคุย part ในแต่ละ part ควรจะเป็นยังไงช่วง dance ควรจะมีใครบ้างช่วง talk เป็นยังไงแกล้งใคร
ครับแล้วเราอยู่ในช่วงไหนครับ Tono ครับ
อันนี้ยังต้องประชุมกันต่อไป
ต่อไปนะฮะพี่กันล่ะครับ
ครับ
เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วใน
ก็ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นของการเตรียมการในเรื่องของเพลงต่างๆ แล้วก็สคริปต์ต่างๆ ที่จะมีใน Concert ครั้งนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะ ใช้เวลานิดนึงเพราะว่า จำนวนนักร้องเนี่ยเยอะมากๆนะครับตั้งแต่เดอะสตาร์ปีที่ 5 ถึงปีที่ 8 เนี่ยก็ประมาณ 20 กว่าคนนะประมาณ 20 26 คน
ว่า นี่ไม่ก็ไม่ใช่เฉพาะ Dew นะ
ครับ
สิงโต
โตมีแกรนน้ำตาล
ใช่ครับ
หรือว่ารุ่นพวกผมเนี่ยก็จะมีผมกันลิศเซนเก่งเกรซ นะครับรุ่น 7 ก็มากันทุกคนเลย
มา8คนเลย
รุ่น 8 ก็ทุกคนเลย
ก็8คนเลย
มาครบ 8 คนเลยหมายความว่า Concert ครั้งนี้เนี่ย20 กว่าชีวิตแน่นอนเดอะสตาร์ใช่ไหมฮะ Note นะครับ
คะ
เตรียมตัวยังไงบ้างฮะใน Concert ครั้งนี้
ก็ ตั้งใจฝึกร้องเพลงซ้อมเต้นค่ะ
นี่จะได้เห็นอะไรใน Concert 5 6 7 8 บ้างครับ
ก็คือ The Star ทุกรุ่นตั้งแต่รุ่น 5 ถึงรุ่น 8 แต่ละคนมีแนวไม่เหมือนกัน
แน่
จะเห็นความหลากหลายของแต่ละคน
ครับ
แต่ละแนวแล้วก็ไม่แน่ ถึงแม้ว่าแนวจะแตกต่างกัน แต่พอเอามารวมกันมันอาจจะเป็นอะไรที่ใหม่ แล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนที่ไหนก็ได้
น้องกันครับ Concert ครั้งนี้นี่ซื้อบัตรอะไรยังไงเมื่อไหร่วันไหนครับ
ผมก็ตอนนี้เปิด ให้จองให้ขายบัตรกันแล้วนะครับผมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับใครที่ยังไม่มีบัตรก็ต้องรีบจับจองครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยขายดีมากๆเลยนะครับ
ครับผม
ก็รับรองว่าเต็มที่แล้วก็เต็มอิ่มกับ Concert ครั้งนี้แน่นอนครับ
นี่นะฮะสาวกของเดอะสตาร์แต่รุ่นที่ 5 ยันรุ่นล่าสุดนะครับ ต้องรีบไปจองบัตรกันนะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ สุดท้ายครับ ขอตัวแทนคนหนึ่งครับ เชิญชวน Concert 5 6 7 8 The Star in Concert ครับ มาชี้อะไรกันล่ะ
พี่นี่แหละ
ฝังฉุบกันเลยสองคน
เปรียบเปย
ก็คือจริงๆแล้วผมเปรียบเทียบ Concert นี้เป็นภาพภาพหนึ่งคือภาพภาพหนึ่งเนี่ยจะสวยงามได้ก็ต้องมีสีสันหลายๆสี แล้วแน่นอนว่าภาพภาพนี้เนี่ยมีสีสันทั้ง 26 สีที่สวยงามอยู่แล้ว แล้วลองคิดดูว่าทั้ง 26 สีมารวมกันในภาพภาพเดียวองค์ประกอบของภาพจะสวยงามขนาดไหน ถ้าอยากจะชมภาพที่สวยงามภาพนี้ ซื้อบัตรไปดู Concert นี้เยอะครับผม The Star Concert 5 6 7 8 The Star in Concert ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับนะฮะเชื่อว่าหลายๆคนที่มีบัตรแล้วนะครับ คงจะใจจดใจจ่อนะครับในการที่จะไปเจอกับพวกเขานะครับใน Concert ใหญ่ของพวกเขา 5 6 7 8 The Star in Concert นะครับเดี๋ยววันนี้ท้ายรายการของเรานะครับ เราจะมีโชว์พิเศษนะฮะเป็นโชว์จากน้องฮั่น The Star 8นะครับกับเพลงใหม่ล่าสุดของเขากับเพลงบิดนั่นเองนะครับมีใครจะไปร่วมแจมเต้นอะไรอย่างนี้ Tono สนใจไหมฮะ
ค่อยว่ากันครับ
ค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวมีโชว์ปิดท้ายแน่นอนนะครับแล้วก็ท้ายรายการวันนี้นอกจากโชว์สดจากคุณฮั่นแล้วนะครับยังมีสี่สาวโอลิฟนะครับกับ MV แฟนน่ารักด้วยนะครับปิดท้ายให้ดูกันในหาเช้าโชว์ค่ำนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้สนับสนุนใจดีอย่างแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 สัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาเจอกันเวลาเดิมครับช่อง 5 5 ทุ่ม 40 นะครับกับพุทธโย่งครับวันนี้ลาไปพร้อมๆกับเดอะสตาร์ทุกคนขอบคุณมาก ลาแล้วครับคุณผู้ชมวันนี้สวัสดีครับ
โปรไฟล์เธอถูกใจเหลือเกินหน้าตาเธอน่ารัก ยิ่งต้องคู่ใจโหลดไวเหลือเกินหน้าจอมีแต่รักรักอยู่ดีๆไม่ทันระวังไม่ทันได้ตั้งตัวจะเข้ามาพัวมาพันแต่ฉันเจอส้มหล่นแล้วเกิดอาการที่มันดูสับดูสนไม่มีเหตุผลต้องทุกข์ต้องทนต้องนอนทรมานแต่เธอก็เธอเปลี่ยนเข้ามาในใจของเธอและโจมตีเธอชุดใหญ่ เธอเข้ามาแฮกจนติดแต่เธอบิดใจของฉันจนจะทนไม่ไหว เธอบิดใจฉันไปบิดใจฉันมาบิดกันซะเพลินเธอบิดแรงเหลือเกินบิดกันทั้งวันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมาเธอบิดมันเข้าไปก็กะเอาให้ตายกะเอาให้พัง เธอบิดมันจะงอหยุดพอแล้วพอขอความเห็นใจ
Oh! <laughs> I'm out of control. Here I go. Come on!
เธอบิดใจฉันไปบิดใจฉันมาบิดกันซะเพลินเธอบิดแรงเหลือเกินบิดกันทุกวันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมาเธอบิดมันเข้าไปก็กะเอาให้ตายกะเอาให้พัง เธอบิดมันจะงอหยุดพอแล้วพอขอความเห็นใจ